บวนการส่งเสริมกิจกรรมทางกายของโรงเรียนบ้านขามเปี้ย โรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกาย โรงเรียนบ้านขามเปี้ย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคาม เขต 3 ตั้งอยู่ที่บ้านขามเปี้ย หมู่ 3 ตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 196 คน ปัจจุบันนางกลิ่นแก้วรำเพยพล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขามเปี้ย มีข้าราชการครูจำนวน 15 คน นักการภารโรง 1 คน และเจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน โรงเรียนบ้านขามเปี้ย เป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมสุขภาพของนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นการเต้นแอโรบิกหน้าเสาธง การออกกำลังกายในทุกวันช่วงพักกลางวัน หรือช่วงเวลาว่าง แม้กระทั่งการเลือกรับประทานอาหาร ซึ่งทางโรงเรียนมีการดำเนินการมาตั้งแต่ปีการศึกษา 2566 มีการดำเนินการจนมาถึงปัจจุบัน เนื่องจากทางโรงเรียนบ้านขามเปี้ย พบกับสถานการณ์ปัญหามายาวนาน คือ พบนักเรียนอ้วน ผอม และเตี้ย ไม่สมส่วนตามเกณฑ์อายุ เท่าที่ควรจะเป็นในโรงเรียนและทางโรงเรียนคำนึงถึงสุขภาวะของนักเรียนโรงเรียนบ้านขามเปี้ย ให้มีสุขภาพที่ดี ทางโรงเรียนจึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ เพื่ออยากให้นักเรียนกลุ่มนี้มีสุขภาพที่ดีขึ้น และนักเรียนในโรงเรียนทุกคนมีสุขภาพที่ดีขึ้น เห็นความสำคัญในการออกกำลังกายไม่เสี่ยงต่อโรคที่จะตามมาในอนาคต ถ้าร่างกายแข็งแรง จิตใจก็จะเบิกบานจะเกิดพลังหรือกำลังใจ และอาจจะส่งผลให้การเรียนของนักเรียนมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น เนื่องจากทางโรงเรียนได้ดำเนินการส่งเสริมกิจกรรมทางกายของนักเรียนมาตลอด และในปี 2568 จึงดำเนินโครงการโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกายประจำปี 2568 คือทางโรงเรียนมีการเตรียมการ คือ 1 มีแผนปฏิบัติงาน มีการวางแผนประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนแกนนำโรงเรียนบ้านขามเปี้ย 2 ผู้บริหารสถานศึกษามอบหมายงานของคณะครูและนักเรียน หาข้อมูลในการดำเนินงาน 3 ทางโรงเรียนบ้านขามเปี้ย มีการประกาศนโยบายการออกกำลังกาย ปีการศึกษา 2566 โดยกิจกรรมออกกำลังกายเต้นแอโรบิกหน้าเสาธง และออกกำลังกายในช่วงพักกลางวันหรือในช่วงเวลาว่างทุกวัน อย่างน้อยวันละ 60 นาที 4 คณะครูและนักเรียนผู้รับผิดชอบโครงการ ได้ดำเนินงานกิจกรรมตามที่ได้แบ่งหน้าที่ มีกิจกรรมการออกกำลังกายระหว่างวัน อย่างน้อย 60 นาทีต่อ 1 วัน และอย่างน้อยสัปดาห์ละ 5 วัน ครูผู้รับผิดชอบปฏิบัติตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย 5 ทางโรงเรียนมีการวัดน้ำหนักส่วนสูงนักเรียน ภาคเรียนละ 1 ครั้ง และมีการทดสอบสมรรถภาพภาคเรียนละ 1 ครั้ง โดยประเมินก่อนเริ่มโครงการ และมีการประสานงาน ภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วม เช่น ผู้ปกครอง เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านขามเปี้ย โรงพยาบาลเชียงยืน และสาธารณสุขอำเภอเชียงยืน เป็นต้น 6 ดำเนินกิจกรรมตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา 7 หลังการดำเนินโครงการ มีการวัดน้ำหนักส่วนสูง และประเมินสมรรถภาพทางกายของนักเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ว่าผลการดำเนินงานกิจกรรมในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา มีนักเรียนอ้วนเพิ่มขึ้น หรืออ้วนลดลง ผอมมากขึ้น หรือผอมลดลง เตี้ยเพิ่มขึ้น หรือเตี้ยลดลง และความยืดหยุ่น ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ สมรรถภาพหัวใจ ปอดหลอดเลือด เพิ่มขึ้นหรือไม่ อย่างไร ขั้นปฏิบัติการ1มีการแต่งตั้งนักเรียนแกนนำภายในโรงเรียน โดยแกนนำนำนักเรียนเต้นแอโรบิกในช่วงเช้าหน้าเสาธงทุกวันพฤหัสบดี และเป็นต้นแบบในการนำนักเรียนเล่นกีฬา ออกกำลังกายในช่วงพักกลางวันของทุกวัน 2 ทางโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมทางกายให้นักเรียนได้แก่วันจันทร์ ช่วงเวลา 11:30 น.ถึง 12:30 น.กิจกรรมเล่นกีฬาตามที่นักเรียนถนัดระยะเวลา 60 นาที สถานที่ลานกีฬาอเนกประสงค์ ผู้เกี่ยวข้อง ครูเวรผู้รับผิดชอบ วันอังคาร ช่วงเวลา 11:30 น.ถึง 12:30 น.กิจกรรมเล่นกีฬาตามที่นักเรียนถนัดระยะเวลา 60 นาที สถานที่ลานกีฬาอเนกประสงค์ ผู้เกี่ยวข้อง ครูเวรผู้รับผิดชอบ เวลา 14:30 น.ถึง 15:30 น.กิจกรรมชุมนุมกระโดดเชือกตามความสมัครใจของนักเรียนระยะเวลา 60 นาที สถานที่ห้องสุขศึกษา ครูผู้รับผิดชอบ ครูประจำชุมนุม วันพุธ ช่วงเวลา 11:30 น.ถึง 12:30 น.กิจกรรมเล่นกีฬาตามที่นักเรียนถนัดระยะเวลา 60 นาที สถานที่ลานกีฬาอเนกประสงค์ ผู้เกี่ยวข้อง ครูเวรผู้รับผิดชอบ วันพฤหัสบดี ช่วงเวลา 8:20 น.ถึง 8:30 น.กิจกรรมเต้นแอโรบิกหน้าเสาธงระยะเวลา 10 นาที ครูผู้รับผิดชอบดำเนินการ ช่วงเวลา 11:30 น.ถึง 12:30 น.กิจกรรมเล่นกีฬาตามที่นักเรียนถนัดระยะเวลา 60 นาที สถานที่ลานกีฬาอเนกประสงค์ ผู้เกี่ยวข้อง ครูเวรผู้รับผิดชอบ และช่วงเวลา 14:30 น.ถึง 15:30 น.กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนรายวิชาพละศึกษาระยะเวลา 60 นาที สถานที่ลานกีฬาอเนกประสงค์ ผู้เกี่ยวข้อง ครูประจำรายวิชาดำเนินการ และวันศุกร์ ช่วงเวลา 11:30 น.ถึง 12:30 น.กิจกรรมเล่นกีฬาตามที่นักเรียนถนัดระยะเวลา 60 นาที สถานที่ลานกีฬาอเนกประสงค์ ผู้เกี่ยวข้อง ครูเวรผู้รับผิดชอบ ขั้นติดตามประเมินผล ทางโรงเรียนมีการประเมินภาวะโภชนาการ และมีการทดสอบสมรรถภาพทางกาย ก่อนดำเนินโครงการของนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 161 คน มีการประเมินก่อนดำเนินโครงการ คือในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ว่า มีผลภาวะโภชนาการ และการทดสอบสมรรถภาพของนักเรียนก่อนดำเนินโครงการว่ามีผลอย่างไร และขั้นประเมินผลการประเมินภาวะโภชนาการปี 2568 หลังดำเนินโครงการส่งเสริมสมรรถภาพทางกาย ผลการประเมินภาวะโภชนาการผลปรากฏว่าเด็กอ้วนลดลง เด็กท้วมลดลง เด็กสมส่วนเพิ่มขึ้น เด็กผอมลดลง เด็กเตี้ยลดลง ส่วนสูงตามเกณฑ์เพิ่มขึ้น และผลการทดสอบสมรรถภาพของนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 161 คน มีผลการประเมินดีขึ้น ในทุกรายการทดสอบสมรรถภาพทางกาย 1. การนั่งงอตัวไปข้างหน้า ทดสอบความยืดหยุ่นขาด้านหลังและหลังส่วนล่าง หลังการดำเนินโครงการผลปรากฏว่า มีนักเรียนสามารถยืดหยุ่นได้สูงขึ้น 2. ดันพื้นประยุกต์ ทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ อก แขน หลังการดำเนินโครงการผลปรากฏว่าสูงขึ้น 3. ลุกนั่ง 60 วินาที ทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้อง หลังการดำเนินโครงการผลปรากฏว่าสูงขึ้น และ 4 ยืนยกเข่า 3 นาที ทดสอบสมรรถภาพหัวใจ ปอด และหลอดเลือด หลังการดำเนินโครงการผลปรากฏว่าดีขึ้น การดำเนินการขยายผลการส่งเสริมกิจกรรมทางกายสู่ครอบครัวและชุมชน คือ ทางโรงเรียนมีการให้ความรู้กับผู้ปกครอง เรื่อง การออกกำลังกายของเด็กนักเรียนในโรงเรียน ขอความร่วมมือผู้ปกครองในวันประชุมผู้ปกครอง ก่อนเปิดภาคเรียน ให้สนับสนุนนักเรียนในการออกกำลังกายในช่วงเวลาหลังเลิกเรียน หรือในช่วงวันหยุด อย่างน้อย 60 นาทีทุกวัน เพื่อสุขภาพร่างกายนักเรียน และนักเรียนแกนนำการออกกำลังกาย ได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์รอบหมู่บ้านเรื่องการออกกำลังกาย และให้ความรู้เกี่ยวกับการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านขามเปี้ย โรงเรียนบ้านขามเปี้ย ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสำหรับการรับชมการนำเสนอค่ะ